10 อันดับความผิดพลาดที่มนุษย์จ่ายเป็นราคาแพงมากที่สุดในโลก ไม่มีความสมบูรณ์แบบบนโลกของเรา ทุกคนล้วนแต่เคยทำผิดพลาดกันมาบ้างแล้ว แต่ใครจะเชื่อว่าบางคนทำบางอย่างผิดพลาดเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยนิดเดียวกลับส่งผลให้เกิดความเสียหายเป็นมูลค่าที่มากมายมหาศาล และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 10 อันดับข้อผิดพลาดของมนุษย์ที่ต้องจ่ายเป็นราคาแพงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 สะพานซองซู สะพานซองซูเป็นสะพานที่ไว้ใช้สัญจรข้ามแม่น้ำฮัน ซึ่งมันมีความยาวมากถึง 1,160 เมตร มันเป็นสะพานที่เชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจและเป็นเส้นทางสัญจรยอดนิยมในกรุงโซล แต่ในเช้าตรู่ของวันที่ 21 ตุลาคม ปี 1994 เวลาประมาณ 7:40 น.ได้เกิดหายนะเกิดขึ้นกับสะพานแห่งนี้ ในช่วงเช้าตรู่ของวันนั้น ขณะที่ทุกคนจำนวนนับร้อยคนกำลังสัญจรผ่านไปมาบนสะพานซองซู ชิ้นส่วนของสะพานซึ่งมีความยาวประมาณ 48 เมตร ได้ยุบตกลงไปในแม่น้ำซึ่งมันมีความสูงจากสะพานอยู่ประมาณ 20 เมตรด้วยกัน แน่นอนว่านอกจากโครงสร้างบางส่วนจะถล่มลงไปแล้ว ยังมีรถยนต์และรถบัสโดยสารที่มีคนโดยสารอยู่เต็มรถตกลงไปด้วย รายงานข่าวได้บอกไว้ว่ามีผู้คนเสียชีวิตไปจำนวน 32 คน และมีอีก 17 คนได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ได้พบความผิดปกติบางอย่าง ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยได้รับการร้องเรียนมาว่าสะพานแห่งนี้ได้แกว่งไปมา ทำให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมารู้สึกถึงความไม่มั่นคงของโครงสร้างของสะพาน รายงานยังกล่าวอีกว่าสาเหตุหลักเกิดจากความผิดพลาดในการก่อสร้าง โดยมุ่งประเด็นไปที่ชิ้นส่วนของโครงสร้างสะพาน ซึ่งก็คือข้อต่อหนุนเหล็กที่ใช้รองรับโครงสร้าง แทนที่จะใช้ข้อต่อที่มีความหนา 10 มิลลิเมตร แต่พบว่ามีการใช้ข้อต่อเพียงแค่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้หมุดเชื่อมต่อรับน้ำหนักไม่ไหว แตกหักออกมา จนเป็นสาเหตุทำให้สะพานถล่มลงมา นอกจากนี้สะพานแห่งนี้ได้ถูกออกแบบมาให้รถที่มีน้ำหนักไม่เกิน 36.3 ตัน ผ่านสัญจรไปมาเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงกลับพบว่ามีรถบรรทุกที่มีน้ำหนัก 47.3 ตันแล่นผ่านไปมาเป็นประจำ แล้วใครจะเชื่อว่าผลจากการใช้ชิ้นส่วนในการก่อสร้างผิดขนาดไปเพียงนิดเดียว จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายสูงถึง 2 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อีกทั้งรัฐบาลยังต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ได้รับผลกระทบคนละ 185,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ 5 ล้านบาทด้วยกัน อันดับที่ 9 ตึกสูงละฟ้าที่อังกฤษ ในฤดูใบไม้ผลิในปี 2014 ชาวลอนดอนต่างยินดีกับการเปิดใช้ตึกสูงละฟ้าใจกลางย่านธุรกิจการเงิน อาคารสะท้อนแสงแห่งนี้มีความสูงมากถึง 160 เมตร และมันมีชื่อฉายาที่เรียกว่า Walkie Talkie เนื่องจากว่ามันได้ถูกออกแบบมาให้เป็นตึกที่มีขอบที่โค้งมนต่างจากตึกทั่วไปนั่นเอง แต่ใครจะเชื่อว่าด้วยการออกแบบที่ไม่เหมือนใครนี้นี่เอง มันจะแฝงและบดบังความลับที่น่ากลัวเอาไว้ เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน ชาวเมืองลอนดอนต่างส่งเสียงบ่นออกมามากมาย เพราะว่ากระจกผิวเว้าของตึกสูงลับฟ้าแห่งนี้ ได้สะท้อนแสงอาทิตย์อันร้อนแรงลงมาด้านล่าง โดยความร้อนที่กระจกสะท้อนลงมานั้น บางจุดมีความร้อนพุ่งสูงถึง 70 องศาเซลเซียส ซึ่งลำแสงที่สะท้อนลงมานี้ทำให้เกิดไฟไหม้บนพรมเช็ดเท้าในร้านตัดผม รวมทั้งยังไหม้รถยนต์จากกัว XJ ของนักธุรกิจที่มันถูกลำแสงสะท้อนจากตึกแห่งนี้อีกด้วย แน่นอนว่าด้วยความร้อนที่สูงขนาดนี้มันสามารถใช้ทอดไข่ได้สบายๆ ท้ายที่สุดแล้วชื่อเรียกของตึกนี้ก็ต้องถูกเปลี่ยนไป หลังจากที่มันได้รับการแก้ไข โดยเจ้าของตึกได้มีการติดตั้งแผงบดบังแสงอาทิตย์ โดยติดตั้งตั้งแต่ชั้นที่ 3 ไปจนถึงชั้นที่ 34 ของอาคาร โดยใช้เวลาในการติดตั้งทั้งหมด 6 เดือนด้วยกัน และใครจะเชื่อว่ามันมีต้นทุนในการติดตั้งสูงถึง 12 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมๆแล้วต้นทุนในการสร้างตึกแห่งนี้สูงเกินกว่า 250 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว อันดับที่ 8 Lotus Riverside อพาร์ตเมนต์ริมแม่น้ำในประเทศจีน โครงการ The Lotus Riverside เป็นโครงการก่อสร้างอพาร์ตเมนต์สุดหรูที่ท้าทายความสามารถของมนุษย์ในการก่อสร้าง แต่ต้องจบลงด้วยความหายนะ เพราะความผิดพลาดแค่เพียงครั้งเดียว โครงการแห่งนี้ประกอบไปด้วยอาคารอพาร์ตเมนต์ที่มีความสูง 11 ชั้นจำนวน 13 อาคาร แต่ในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2009 หนึ่งในอาคารของโครงการได้เกิดล้มลงมาอย่างดื้อๆ แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเอามากๆ ที่ตัวอาคารที่ตั้งอยู่ใกล้กันนั้นห่างกันมากพอที่จะทำให้ไม่เกิดผลกระทบเป็นโดมิโน หายนะในครั้งนี้ฆ่าชีวิตพนักงานก่อสร้างไป1คน แน่นอนว่าอาคารที่ล้มลงมานั้นพังทั้งตึก จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการไม่ปฏิบัติตรงตามมาตรฐานในการก่อสร้าง ซึ่งมันมีผลต่อโครงสร้างของอาคาร อีกทั้งยังมีการขุดหลุมเพื่อทำที่จอดรถใต้ดิน ซึ่งมีความลึกประมาณ 5 เมตร กองดินที่ถูกขุดขึ้นมาถูกถมเอาไว้ข้างแม่น้ำซึ่งมันมีความสูงประมาณ 10 เมตร แรงดันของน้ำใต้ดินได้ซึมเข้าสู่ภายใต้โครงสร้างของอาคารทำให้ดินที่อยู่ใต้ของอาคารกลายเป็นโคลนซึ่งนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้อาคารพลิกคว่ำลงมา ผลของหายนะในครั้งนี้ทำให้นักลงทุนในโครงการต้องการถอนทุนและต้องการเงินคืน บริษัทผู้เป็นเจ้าของโครงการต้องชดใช้เงินเป็นจำนวนสูงถึง 30 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 ทะเลสาบเพนนัว ในปี 1980 ได้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับทะเลสาบที่มีชื่อว่า Lake Peigneur ในรัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมันเป็นผลมาจากการขุดเจาะน้ำมันที่ผิดพลาดจึงเป็นเหตุทำให้เกิดหายนะที่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก มันได้ทำให้โครงสร้างและสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่เดิมนั้นเลคเพนนัวนั้นมีความลึกแค่เพียง 3 เมตร และใกล้ๆทะเลสาบนั้นมีการขุดเจาะทำเหมืองเกลือขนาดใหญ่ ซึ่งมันกินพื้นที่ยาวไปถึงใต้ทะเลสาบ แต่ต่อมาบริษัทเท็กซาโกได้ทำการเจาะพื้นดินใต้ทะเลสาบเพื่อสำรวจน้ำมัน แต่เกิดการคำนวณผิดพลาด โดยดอกสว่านที่มีขนาดแค่เพียง 14 นิ้ว ได้เจาะทะลุเข้าไปในเพดานเหมืองเกลือที่อยู่ข้างใต้ มันทำให้น้ำในทะเลสาบไหลลงไปในรูนั้นอย่างรวดเร็ว ด้วยปริมาณน้ำที่มีอยู่อย่างมากมายมหาศาลไหลเข้าไปในรูที่มีขนาดเล็ก มันจึงทำให้เกิดน้ำวนที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งภายหลังมันถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นน้ำวนที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก โดยปกติแล้วทะเลสาบแห่งนี้มีทางน้ำที่เชื่อมต่อไปยังอ่าวเวอร์มิเลียนเบย์ ซึ่งน้ำวนที่เกิดขึ้นนั้นได้ดูดเอาน้ำเค็มจากอ่าวและเรือบรรทุกสินค้าไหลย้อนกลับขึ้นมา อีกทั้งน้ำที่ไหลเข้าไปในโพรงเหมืองก็เข้าไปแทนที่อากาศทำให้เกิดความดันสูงดันน้ำพุ่งขึ้นมาจากช่องอากาศพุ่งสู่พื้นดินเกิดเป็นน้ำพุที่มีขนาดสูง ถึงแม้ว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้จะเป็นหายนะครั้งสำคัญที่กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย เนื่องจากว่าคนงานเหมืองได้หนีกันออกมาได้ทัน ส่วนคนงานขุดเจาะน้ำมันก็หนีกันออกมาก่อนที่แท่นขุดเจาะจะถูกน้ำวนดูดลงไป จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้บริษัทขุดเจาะน้ำมันต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับบริษัทเหมืองเกลือ ไปเป็นจำนวนถึง 32 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งต้องชดเชยเงินให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่มากถึง 12.8 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน อันดับที่ 6 เรือบรรทุกสินค้า the Baltic Ace ความผิดพลาดของมนุษย์นั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ไม่เว้นแต่แม้กระทั่งในทะเลลึก The Baltic Ace เป็นเรือบรรทุกสินค้าซึ่งถูกใช้งานได้แค่เพียง 5 ปี และมันจมลงไปโดยใช้เวลาแค่เพียง 15 นาทีในเขตทะเลนอร์ทซีเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2012 เรือบรรทุกรถยนต์ได้สูญหายไปห่างจากชายฝั่งของฮอลแลนด์ไปประมาณ 65 กิโลเมตร หลังจากได้เกิดอุบัติเหตุชนกับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า The c o v a s J อุบัติเหตุในครั้งนี้ฆ่าชีวิตลูกเรือไปจำนวน 11 คน และทำให้รถยนต์ที่เพิ่งผลิตมาใหม่ทั้งหมด 1,400 คัน ซึ่งมันถูกขนส่งมาจากประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปยังรัสเซียที่บรรทุกมากับเรือ The Baltic Ace นั้นจมน้ำลงไปทั้งหมด เรือได้จมลงไปอยู่ใต้ทะเลที่มีระดับความลึก 35 เมตร ในปี 2014 บริษัท Red Water Stud ซึ่งเป็นเจ้าของเรือได้ทำสัญญากับบริษัท Boskalis Mammoth Salvage เพื่อทำการกู้ซากเรือขึ้นมา นอกจากรถยนต์ที่มีอยู่ภายในเรือมากถึง 1,400 คันแล้ว ภายในเรือนั้นยังมีน้ำมันอยู่อีกมากถึง 540,000 ลิตรด้วยกัน อีกทั้งซากเรือที่จมลงไปนั้นอาจเป็นภัยคุกคามต่อการเดินเรือที่สัญจรผ่านไปมาในบริเวณนั้น ตามรายงานระบุไว้ว่า ทีมกู้ซากเรือได้ทำการตัดเรือออกเป็นทั้งหมด 8 ส่วน และทยอยลำเลียงขึ้นมาบนบก ซึ่งใครจะเชื่อครับว่างานกู้ซากเรือครั้งนี้มีต้นทุนในการกู้ซากสูงถึง 75 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ยานอวกาศสำรวจดาวอังคาร ในเดือนกันยายน ปี 1999 ยานอวกาศสำรวจดาวอังคาร ซึ่งมีน้ำหนัก 638 กิโลกรัม ได้เกิดระเบิดขึ้น หลังจากที่เดินทางจากโลกไปจนเกือบถึงดาวอังคาร โดยใช้เวลาเดินทางเกือบถึง 10 เดือนด้วยกัน ซึ่งปัญหานั้นเกิดมาจากทีมในการสร้างยานอวกาศของ Jet Propulsion Lab ได้ใช้หน่วยเมตริกในการวัดตั้งแต่หลักมิลลิเมตรไปจนถึงเมตร เป็นหน่วยในการวัดระดับความสูงเพื่อใช้ในการคำนวณให้ยานอวกาศเดินทาง ในขณะที่ทีมงานของ Lockheed Martin ได้ใช้หน่วยวัดระบบอังกฤษที่มีหน่วยวัดเป็นนิ้วและฟุต ซึ่งความผิดพลาดจากการคำนวณนี้ส่งผลให้ภารกิจของนาซาในครั้งนี้ล้มเหลวโดยไม่ได้อะไรกลับมา โดยในปี 1999 โครงการนี้มีมูลค่าสูงถึง 328 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือหากเทียบเป็นมูลค่าปัจจุบันแล้ว มันมีมูลค่าสูงถึง 500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 เรือดำน้ำ S-81 ISAAC Peral ความผิดพลาดมักเกิดขึ้นได้ง่าย และบ่อยครั้งจะมีคนคอยสังเกตข้อผิดพลาด และแก้ไขสถานการณ์ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่กับกรณีของเรือดำน้ำ S-81 ISAAC Peral เรือดำน้ำลำนี้ถูกเข้าประจำการในปี 2013 ซึ่งมันเป็น1ใน 4 ของเรือดำน้ำที่กองทัพเรือของสเปนสั่งซื้อเข้ามา เรือดำน้ำลำนี้ได้ถูกออกแบบมาให้ดูทันสมัย แต่มันก็พบกับปัญหาอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ หลังจากที่เรือดำน้ำลำนี้ได้ถูกปล่อยลงไปในน้ำแล้ว มันดำน้ำลงไปแล้วไม่กลับขึ้นมาลอยเหนือผิวน้ำอีกเลย ใครจะเชื่อว่าเรือดำน้ำที่ว่านี้มีน้ำหนักมากถึง 75-100 ตัน ซึ่งมันมีน้ำหนักมากเกินไป ซึ่งนั่นหมายความว่ากองทัพเรือของสเปนกำลังลงทุนกับเรือดำน้ำที่ดำน้ำลงไปใต้น้ำอย่างเดียว แล้วไม่สามารถกลับลอยขึ้นมาได้ ความผิดพลาดในการออกแบบเรือดำน้ำลำนี้เกิดมาจาก ความผิดพลาดในการคำนวณตัวเลขทศนิยมเพียงหนึ่งหลักเท่านั้น ซึ่งความผิดพลาดแค่นี้ส่งผลทำให้เกิดความสูญเสียมากมายมหาศาล คิดเป็นมูลค่ามากถึง 9,700,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อพื้นที่ตัวถัง 1 ตารางเมตร หรือคิดแล้วเป็นต้นทุนในการสร้างเรือดำน้ำสูงถึง 680 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 สนามบินเบอร์ลินเบอร์เดนเบิร์ก สนามบินเบอร์ลินเบอร์เดนเบิร์กได้ถูกออกแบบมาและสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงการรวมเป็นหนึ่งของชาติเยอรมัน หลังจากที่การพังทลายของกำแพงเบอร์ลิน มันถูกคาดว่าจะเป็นสนามบินที่มีเที่ยวบินหนาแน่นมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของเยอรมัน และคาดว่าจะเป็นสนามบินที่มีเที่ยวบินหนาแน่นมากที่สุดเป็นอันดับที่ 15 ของยุโรป ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยมีการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเข้าสู่ตัวสนามบิน แต่ใครจะเชื่อว่ามันไม่เคยมีผู้โดยสารผ่านเข้าออกจากประตูนี้เลยแม้แต่คนเดียว ตามจริงแล้วสนามบินที่ว่านี้ได้ถูกวางแผนจะเปิดใช้งานตั้งแต่ในปี 2012 หากคุณได้เดินเข้าไปในสนามบินแล้วจะพบว่าที่สายพานลำเลียงกระเป๋าจะไม่มีกระเป๋าเลยแม้แต่ใบเดียว จะมีก็เพียงแต่รถไฟฟ้าผีเพียงขบวนเดียวที่วิ่งเข้าออกไปมาเท่านั้น หลายคนคงสงสัยแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ในช่วงปี 2007 ถึง 2008 ได้เกิดวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อเงินทุนที่ใช้ในการสร้างสนามบิน อีกทั้งนักการเมืองก็ไม่เห็นด้วยที่จะใช้เงินของประชาชนเข้ามาช่วยอุดหนุน แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผ่านช่วงวิกฤตไป โครงการสร้างสนามบินกลับมาเดินหน้าทำกันต่อ แต่ต้นทุนในการก่อสร้างกลับเพิ่มขึ้นมาเป็น2 เท่า ระบบป้องกันอัคคีภัยก็ไม่สามารถทำงานได้ อีกทั้งจากการตรวจสอบพบว่ามีจุดที่ให้ต้องแก้ไขภายในโครงการมากกว่า 550,000 จุด รวมทั้งการติดตั้งระบบไฟส่องสว่าง และการเดินสายเคเบิลภายในอาคาร ปัญหาทั้งหมดนี้ต้องได้รับการแก้ไขทำให้ไม่สามารถเปิดใช้งานทันได้ตามกำหนด ผลจากความล่าช้าทำให้โครงการสร้างสนามบินแห่งนี้ มีต้นทุนพุ่งไปสูงถึง 6,500 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แพงกว่าถึง 3 เท่าจากงบประมาณที่คาดไว้ในตอนแรก อันดับที่ 2 เรือรบ The Vasa ความผิดพลาดครั้งใหญ่นี้ต้องย้อนกลับไปในปี 1624 เมื่อกษัตริย์ของสวีเดนต้องการที่จะสร้างเรือรบที่สุดอลังการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน The Vasa คือเรือธงลำใหญ่ของราชนาวีสวีเดน มันถูกนำมาเปิดเผยต่อสาธารณชนเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 1628 แทนที่ผู้คนจะส่งเสียงชื่นชม แต่มันกลับเป็นเรื่องที่น่าสยดสยองให้กับผู้คนที่เข้ามาดู เพราะหลังจากที่เรือเล่นออกจากอ่าวได้ไม่ไกล มันก็จมดิ่งลงไปอยู่ใต้ท้องทะเล ความล้มเหลวในครั้งนี้ทำให้กษัตริย์สวีเดนโกรธมาก และเขาก็ได้ออกมาด่าและตำหนิผู้ออกแบบเรือที่มีชื่อว่าฮันริก เฮอร์เบอร์สันผู้ซึ่งล่วงลับไปนานแล้ว ต้นทุนในการก่อสร้างเรือรบลำนี้ได้ใช้เงินมากถึง 200,000 เล็กดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับมูลค่า 5% ของ GDP ของประเทศสวีเดนในปีนั้น แต่ถ้าคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันแล้ว มันมีค่ามากถึง 25,600 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นในช่วงปี 1956 ถึงปี 1990 ได้มีการกู้ซากเรือขึ้นมาจากใต้ท้องทะเล และนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเรือลำนี้ยังมีความสมบูรณ์มากถึง 98% ด้วยกัน และถึงแม้ว่าการนำเรือรบลำนี้ขึ้นมา มันจะเป็นงบประมาณของกองทัพเรือสวีเดน แต่ใครจะเชื่อว่างบประมาณที่ใช้ในการกู้เรือนี้สูงถึง 111 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่กู้ซากเรือขึ้นมาแล้ว นักโบราณคดีได้เข้าตรวจสอบและพบว่า สาเหตุที่ทำให้เรือลำนี้จมน้ำเป็นเพราะว่าการออกแบบที่ไม่ถูกต้องตามหลักการ โดยมีการติดตั้งปืนใหญ่ในเรือที่มีน้ำหนักมากเกิน จนทำให้เรือจมลงไปนั่นเอง อันดับที่ 1 ดินแดน Alaska ถ้าคุณคิดจะขายอะไรบางอย่าง คุณควรคิดให้ดีว่าสิ่งของนั้นมันแลกกับเงินที่ได้มาแล้วคุ้มค่ากับสิ่งที่ขายออกไปหรือไม่ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณคงเสียดายมันเหมือนอย่างกับกรณีการขาย Alaska ของรัสเซียให้กับสหรัฐอเมริกา จริงๆแล้วเดิมที Alaska นั้นเป็นพื้นที่ที่ถูกครอบครองโดยรัสเซีย ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แต่ในปี 1867 พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 2 ซึ่งเป็นประมุขของรัสเซียไม่เห็นประโยชน์ที่จะครอบครองดินแดนแห่งนี้เอาไว้ เนื่องจากดินแดนแถบ Alaska มันมีภูมิอากาศที่หนาวเย็นสุดขั้วทำให้พื้นที่แถบนี้ปลูกอะไรไม่ขึ้น อีกทั้งดินแดนในแถบนี้เป็นพื้นที่ที่ห่างไกล ยากต่อการป้องกัน หากมีข้าศึกมาลุกราน ดังนั้นรัสเซียจึงตั้งราคาขาย Alaska ไว้ที่ 7,200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐให้กับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเดิมทีนั้นสหรัฐเองก็ไม่ได้คิดว่า Alaska จะมีอะไรมากเหมือนกัน จนกระทั่งในปี 1896 เมื่อมีการค้นพบสายแร่ทองคำในยูคอน รวมไปถึงมีการค้นพบแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่น น้ำมันรวมถึงทองคำ โดยในตอนที่รัสเซียขาย Alaska ให้อเมริกานั้น อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 1 ต่อ 1 เกือบจะเท่าๆกัน การค้นพบแหล่งทรัพยากรธรรมชาตินี้ทำให้สหรัฐเหมือนกับถูกหวยก้อนโต นักเศรษฐศาสตร์ได้ประเมินมูลค่าของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ค้นพบอาจมีค่ามากถึง 2 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าการตัดสินใจผิดเพียงแค่ครั้งเดียว มันอาจสร้างความเสียหายครั้งใหญ่หลวงให้กับคุณได้เหมือนกัน เหมือนกันกับ10อันดับข้อผิดพลาดที่เรานำเสนอให้กับคุณได้รับชมกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ